สวัสดีครับคุณผู้ชมครับนี่คือเวลาของรายการครูที่ปรึกษากับแจ็คไรเดอร์ครับและแน่นอนวันนี้ผมมีคุณแม่ขอปรึกษาที่น่ารักมานั่งกับเราแล้วครับคุณแม่ท่านนี้เนี่ยมีลูกที่กำลังอยู่ในวัยที่น่ารักครับกำลังเข้าสู่อนุบาลหนึ่งนะครับแต่ว่าคุณแม่เนี่ยมีพฤติกรรมที่คุณแม่ยังสงสัยว่าแบบนี้มันเป็นปัญหาแล้วหรือยังนะฮะหรือมันไม่เป็นปัญหาเป็นธรรมชาติของเด็กนะครับแต่ถ้าเป็นปัญหาแล้วจะทำไงต่อโอ้โหหลากหลายคำถามแบบนี้ครับต้องคุยในรายการของเราครับต้อนรับนะฮะคุณแม่อูนะครับคุณธัญนันท์แสนบริสุทธิ์สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ่าแม่อูลูกกำลังเข้าอนุบาลหนึ่งเลย
ใช่
สามขวบกว่าๆแล้ว
ค่ะ
อ่านะครับพฤติกรรมแบบนี้เหมาะกับนะครูที่ปรึกษาของเราในวันนี้มากนะครับท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านพัฒนาการเด็กเลยครับต้อนรับนะฮะครูก้าครูกรองทองบุญประคองสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ๋อวันนี้คุยกันเวลา ยี่สิบ นาทีเหมือนเดิมนะฮะคุณแม่พร้อมนะฮะ
ค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วเริ่มปรึกษาครูก้าครับ
ค่ะก็คือน้องอะค่ะคืออูสงสัยว่าพฤติกรรมแบบเนี้ยมันเป็นปกติของของตามวัยหรือว่าเขากำลังเอาแต่ใจมากเกินไปอะค่ะ
อืม
คือมีอยู่วันหนึ่งที่เขาแบบเขาขอให้คุณแม่อะอุ้มอุ้มอุ้มขึ้นไปบนห้องซึ่งแม่ก็อุ้มตามที่เขาขอร้องอะค่ะแต่พออุ้มไปพอใกล้จะถึงห้องแล้วอะด้วยความที่แม่ก็ถือของด้วยแล้วก็แบบต้องอุ้มน้องด้วยอย่างเงี้ยค่ะพอจะถึงห้องแล้วอะแม่ก็เลยแบบเออไม่ไหวละของจะหลุดมือก็เลยปล่อยให้เขาแบบเดินเองอีกนิดเดียวจะถึงห้องแล้ว
ครับ
เขาก็แบบเริ่มร้องโวยวายคือบอกว่าเอ้ยอีกนิดนึงจะถึงห้องแล้วนะลูกอะไรเงี้ยให้เขาให้น้องช่วยเดินเองได้ไหมน้องก็แบบเริ่มเริ่มร้องไห้โวยวายแม่ก็เดินเอาของไปเก็บที่ห้องแล้วก็นั่งรอที่ห้อง
อืม
น้องก็ร้องไห้ร้องดังขึ้นแล้วก็เริ่มแบบกรี๊ดเริ่มกรี๊ดแล้วก็เดินเข้ามาในห้องแล้วก็ขว้างขว้างของอะใส่แม่
อืม
แม่ก็นั่งอยู่ตรงนั้นแล้วก็ก็บางทีก็สงสัยว่าอ้าวน้องก็เดินเข้ามาในห้องได้แล้วอะทำไมต้องแบบให้แม่กลับไปอุ้มที่เดิมอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แม่ก็แบบพยายามสงบจิตใจแล้วก็กอดกอดให้เขาสงบก่อน
อือฮึ
พอกอดเขาอ่ะเขาก็เริ่มสงบค่ะแต่พอเหมือนแบบนึกขึ้นได้ว่าแม่ยังไม่ได้ทำตามที่เขาขอเขาก็ร้องไห้อีกแล้วก็แบบ แล้วก็เรียกร้องให้แม่กลับไปอุ้มที่เดิมอ่ะแล้วเขาก็รู้ว่าเขากำลังโกรธแต่ว่าเขาก็ร้องแบบทุกครั้งที่นึกได้เขาก็ยังร้องอยู่อย่างเงี้ยค่ะคือตอนนั้นวันนั้นนะร้องแบบเกือบครึ่งชั่วโมง
อืม
จนเรารู้สึกว่าเอ้ยแบบเนี้ยมัน มันเป็นปกติตามวัยหรือเขากำลังเอาแต่ใจมากเกินไป
แอบอยากรู้ว่าสุดท้ายแล้วคุณแม่ต้องพาเขากลับไปที่เดิมแล้วอุ้มไหมฮะ
ไม่ไม่ค่ะแม่
อืม
เออ
ก็นั่งอยู่ตรงนั้นแล้วก็คือพยายามพอพอกอดพอกอดสงบอ่ะพอเขาแบบเริ่มร้องอีกแม่ก็จับไปเข้ามุมแต่เข้ามุมได้แป๊บเดียวเขาก็เริ่มกลัวแล้วเขาก็แบบร้องไห้มากกว่าเดิม
เดี๋ยวเดี๋ยวนะฮะเข้ามุมคืออะไรฮะคุณแม่
คือกลับจับไปอยู่ในมุมที่สงบสงบอะค่ะให้เขาแบบพยายามเคลียร์ตัวเองให้ได้แต่คือเขาก็ยังแบบควบคุมตัวเองไม่ได้อะค่ะเขาก็ร้องไวๆมากกว่าเดิม
อ่านะฮะอ้าวครูก้าครับเรื่องราวมันเป็นแบบนี้แหละครับทำอย่างไรดีฮะครูก้าครับขอคำปรึกษาหน่อยครับ
ค่ะ ค่ะ ขออนุญาตถามเพราะคุณแม่ใช้คำว่ามีอยู่วันหนึ่งก็เลยจะถามว่าพฤติกรรมแบบนี้เกิดขึ้นบ่อยไหมคะ
ไม่ค่อยบ่อยค่ะแต่ถ้าเกิดขึ้นเมื่อไหร่แล้วเรารู้สึกบางทีมันมันสงสัยอะค่ะว่าเอ๊ะน้องก็เดินตามแม่เข้ามาในห้องได้ทำไมถึงยังให้ต้องให้แม่ไปทำตามที่เขาสั่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อือฮึ ค่ะ บางครั้งน้องยังเล็กมากสามขวบกว่านะคะถ้าเกิดเขามีการ ต้องเรียกว่างองแงผิดปกติมากกว่าปกตินะคะ หมายความว่าเขากำลังส่งสัญญาณอะไร <laughs> ให้กับเราอยู่นะคะ แบบนี้เนี่ยเท่าที่ครูก้าฟังดูเนี่ยรู้สึกว่าเขามีความต้องการอยากให้คุณแม่อุ้ม วันนั้นไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเขาไม่สบายใจอะไรหรือว่าอะไรสักอย่างที่อยากให้คุณแม่เป็นคนอุ้มเขาทั้งที่ปกติก็เคยเดินขึ้นได้ใช่ไหมคะ
ค่ะใช่ค่ะ
ค่ะแต่วันนั้นเนี่ยมันไปไม่สุด <laughs> นะคะฉะนั้นมันไม่ไม่ไม่ตอบสนองอะไรบางอย่างที่เขาอยากได้ข้อพิสูจน์ นะคะวันนี้อยากได้ให้คุณแม่อุ้มถึงห้องแต่ทำไมมันไปไม่สุด นะ มันเลยกลายเป็นว่าเขากำลังดูอยู่ระหว่างเรากับเขา นะคะว่าคุณแม่จะเข้าใจความรู้สึกเขาไหมตอบสนองเขาอย่างไรนั้น กรณีของการเข้ามุมเพื่อสงบเนี่ยถ้าถ้าโดยส่วนตัวเนี่ยครูก้าไม่ค่อยเห็นด้วยเพราะน้องยังเล็กมากแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยวิธีที่จะดีที่สุดเลยก็คือเรา ยอมรับนะคะในความรู้สึกเขาก่อนอยากให้คุณแม่อุ้มใช่ไหมลูก นะแต่อุ้มได้หรือไม่ได้อีกเรื่องนึงนะ
ครับ
นะคะแต่ต้องเริ่มจากการที่ให้เขาเนี่ยได้รับรู้ว่าอ๋อเราเข้าใจความรู้สึกเขาอยากให้คุณแม่อุ้มใช่ไหมลูกงั้นหนูนั่งรอตรงนี้แป๊บนะขอคุณแม่เอาของวางในห้องแล้วเดี๋ยวคุณแม่อุ้ม อันนี้ไม่ถือว่าเราแพ้เขานะคะ <laughs> ไม่ได้ แต่เขากำลังพิสูจน์ว่าเอ๊ะคุณแม่เนี่ยเข้าใจสิ่งที่เขาต้องการแค่ไหน ซึ่งมันจะมีที่มานะคะว่าทำไมวันนี้เขาจึงอยากจะพิสูจน์ว่าคุณแม่ตอบสนองหรือว่าคุณแม่เข้าใจเขาไหมหรืออาจจะมีความต้องการเป็นพิเศษวันนี้อาจจะมีอะไรที่อารมณ์ค่อนข้างจะอ่อนไหวอยู่ แล้วอยากได้วิวอวิวอค่ะเด็กเวลางองแงเนี่ยให้ถือว่าเขากำลังส่งสัญญาณวิวอวิวอช่วยหนูด้วยวันนี้หนูเป็นอะไรก็ไม่รู้มันยุ่งยิ่งหัวใจเหลือเกิน <laughs> ถ้าแม่ได้อุ้มหนูและกอดหนูและพาหนูไปที่ห้องมันจะรู้สึกดีขึ้นแต่อุ้มไม่ถึงอะค่ะ ไม่ถึงจุดหมาย เขาก็เลยยิ่งหงุดหงิดงองแง
อืม
ฉะนั้นทุกครั้งเนี่ยให้เริ่มต้นจากแสดงถึงความเข้าใจความรู้สึก หนูอยากให้แม่อุ้มใช่ไหมลูก โอ้ รอสักครู่ เดี๋ยวให้แม่วางของก่อนนะ เอาของไปเก็บก่อน แล้วเดี๋ยวแม่จะมาพาหนูไป อาจจะใช้คำว่ามาพาหนูไปก็ได้ นะคะ ซึ่งอันนั้นจะเป็นจูงหรือจะเป็นอุ้มก็อีกที แต่การจับเขาเข้ามุมเนี่ยมันเหมือนกับเราช่างไม่เข้าใจความรู้สึกเขาเลย แถมเอาเขาไปอยู่ลำพังอีก ไม่รับฟังเลยนะว่าหนูอยากอยากให้แม่อยู่ใกล้ๆหนูมากที่สุด คำว่าอุ้มเนี่ยคืออยากได้สัมผัสด้วย
อืม
นะคะงั้นตรงนี้เนี่ยอาจจะต้องลองดูว่า หลักนิดๆเลยค่ะ จำไว้ว่าถ้าเขางองแงแสดงว่าเขากำลังต้องการความช่วยเหลือ
อืม
เราพยายามค้นหาให้เจอว่าเกิดอะไรขึ้น
อืม
แต่เบื้องต้นคือรับรู้ความรู้สึกก่อนค่ะ
อืม แล้วแบบนี้อะครับ สรุปแล้วคือผมควร ถ้าเป็นผมแล้วผมควรพาลูกกลับไปตรงนั้น แล้วผมก็อุ้มเขา แล้วก็บอกเขาว่า เอาล่ะ ช่วยแล้วนะ อะไรอย่างงี้ไหมครับ หรือว่าจริง ๆ ก็มาถึงเตียงแล้วนั่งกอดกันแล้วคุยกันตรงนั้นได้เลย
ค่ะคือคือลูกเขายังเล็กมาก ฉะนั้นอารมณ์ที่เขาอ่อนไหวเนี่ยเกิดขึ้นได้
ครับ
แต่คุณแม่ต้องมั่นคง
อา
นะคะ โอ้ไหนไหนลูกไหนอยากให้แม่อุ้มจากตรงไหนนะ อ้าวไหนนะพาไปดู อ๋อตรงนี้แหละ อ้าวมาอุ้ม มันก็จะจบ
อืม อืม
และจากนั้นเราก็ถึงจะได้เริ่มค่อยๆไขกุญแจว่า อ๋อวันนี้เกิดอะไรขึ้นกับอารมณ์ความรู้สึกเขาวี่หวอเรื่องอะไรค่ะ
หวีหวอเรื่องอะไร อา อา นะครับ มีพฤติกรรมอื่นอีกไหมครับที่เป็นห่วงอะไรแบบนี้มีไหมครับ?
ตอนเนี้ยค่ะพอเริ่มพอเริ่มสามขวบเขาเริ่มเป็นตัวของตัวเองมากขึ้นมีเงื่อนไขมากขึ้นแล้วก็แบบเป็นคนที่ใช้เวลาในการที่จะทำอะไรอะค่อนข้างนานคือเหมือนแบบเป็นจอมลีลามากๆเลยอะค่ะยิ่งเวลาวันไหนที่แม่ยุ่งแล้วแม่ต้องรีบไปทำงานอะไรเงี้ยค่ะขอให้เขาช่วยแบบเร็วขึ้นอีกนิดนึงเขาจะยิ่งช้ามากกว่าเดิมมากๆเลย
เรื่อง เรื่องอะไรที่ ที่เกิดในสถานการณ์นั้นครับ ที่อยากให้เขาทำเร็ว
ก็
ๆ
อย่างเช่นแบบอาบน้ำตอนเช้าคือตื่นนอนอาบน้ำไปโรงเรียนเงี้ยค่ะเขาก็จะแบบก่อนอาบน้ำอ่ะขอไปกินข้าวก่อนได้ไหม
อืม
แล้วขอกินข้าวเสร็จขอเล่นของเล่นก่อนได้ไหมขอดูการ์ตูนก่อนได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะแบบผัดไปเรื่อยๆผัดไปเรื่อยๆจนสุดท้ายอ่ะเราก็จะแบบเริ่มเริ่มเริ่มมีอารมณ์ร่วม <laughs> เริ่มเริ่มไม่ไหวแล้วเออเราก็จะแบบดูเวลาแล้วเออจะช่วยช่วยเร่งกว่านี้หน่อยได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะยิ่งแบบผัดไปเรื่อยๆแบบเนี้ยค่ะเราควรแก้ยังไงหรือควรจะพูดกับเขายังไงให้เขาแบบรักษาเวลามากกว่านี้อะค่ะ
โอ้คำถามนี้ดีมากเลยครับสิบสอง
ค่ะ <laughs>
นาทีกว่า ๆ ที่เหลือครับ ครูก้าครับ ขอคำปรึกษาหน่อยครับ
ค่ะนะคะจริงๆแล้วเราอยากให้เขาเป็นคนที่สามารถดูแลตัวเองได้จัดการตัวเองได้จัดการเวลาได้ด้วย
อืม ครับ ครับ
ใช่ไหมคะอันนั้นคือเป้าหมายเมื่อเขาโต
อืม
นะคะแต่ตอนนี้เรารู้สึกว่าเขายังจัดการอะไรไม่ได้เราความรู้สึกของเราภาพที่เห็นคือรู้สึกว่าเขาลีลาและในที่สุดไม่เป็นไปตามแผน
อืม ครับ
งั้นเราอาจจะต้องเป็นคนเริ่มวางแผนก่อนเริ่มบริหารจัดการให้เขาเห็นก่อนนะคะเช่นสมมุติว่าวันนี้เราจะต้องออกเร็วกว่าปกติแสดงว่าเราต้องทำให้บ้านของเราเช้ากว่าปกติ
อื
นะคะ เคยปลุกหกโมงก็ปลุกตีห้าครึ่ง แล้วก็บอกว่าเช้าแล้วลูก คำว่าเช้าแล้วลูกเนี่ยลูกไม่รู้ค่ะนะคะ ก็เผื่อเวลาเขาสักนิดหนึ่ง เช้าขึ้นมาเนี่ยก่อนที่เราจะไปโรงเรียน เรา เราต้องทำอะไรกันบ้างนะลูก นะคะ คุยกับเขาซักซ้อมกับเขาให้เขารู้ตัวล่วงหน้า พรุ่งนี้เราจะ เอ่อ จะออกจากบ้านไปโรงเรียน เราต้องทำอะไรบ้างนะ อ๋อหนึ่งต้องทำนู่นทำนี่ทำนั่น ให้เขาพูดด้วยตัวเองนะคะ เด็กเกือบเกือบจะสี่ขวบแล้วเนี่ยเขาจะรู้แหละว่ามีต้องทำอะไรบ้าง งั้นเราก็ให้เขาลองเรียงลำดับ งั้นเวลาที่เขาบอกว่าเขาจะลงไปทำอะไรก่อนนะ เอ่อ คุณแม่ทำไงคะ ยอมหรือไม่ยอม
บางครั้งก็ยอมค่ะแต่ว่าจะจับเวลาทำอันนี้ได้นะแต่ภายในเวลาห้านาทีแล้วกันอะไรเงี้ยแม่จะตั้งนาฬิกาแล้วก็ถ้าเสียงดังนาฬิกาดังเราก็ต้องแบบทำตามเงื่อนไขนะอะไรเงี้ยค่ะ
อือฮึ อือฮึ ค่ะ
แล้วผลลัพธ์เป็นยังไงบ้างฮะ
ค่ะ นะคะ เอ่อ ก็ให้เขาเห็นภาพ
ก็
โดยรวมไหมคะว่าทั้งหมดเราต้องมีทำอะไรบ้าง อะไรบ้าง และอะไรบ้าง และเขาอยากทำอะไรก่อนหลัง
อ่าชี้แจงชี้แจงภาพโดยรวมแล้ววันว่าวันนั้นเนี่ยอ่าตอนเช้าเนี่ยเราจะทำ
อ๋อ
ค่ะ
อะไรบ้างคุณแม่เคยเคยคุยกับเขาไหมฮะ
ค่ะ
ยังไม่เคยถึงยังยังไม่เคยบอกว่าเอ้ย
อ่าอ่ะ ค่ะ อือฮึ
พอเสร็จตรงนี้ต้องไปอย่างนี้อย่างนี้แต่ว่าเราจะบอกแค่ว่าต้องไปอาบน้ำนะเพื่อจะได้ไปโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อแล้วก็บางทีก็คือใช้บอกเวลาเอาอ๋อโอเคหนูเล่นได้แต่เดี๋ยวอีกห้าทีแม่ตั้งเวลานะ
ค่ะ
ค่ะ
ถ้านาฬิกาดังปั๊บหนูต้องไปทำอย่างนี้แล้วถูกต้องไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
อันนี้คือวิธีการที่คุณแม่
ก็ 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 เอ่อ ก้าวมาขั้นหนึ่งแล้วค่ะ
อืม
นะคะ ก้าว ก้าวมาขั้นหนึ่งก็คือคุณแม่ เอ่อ บอกเวลา แต่ว่าทั้งหมดจริงๆแล้วเนี่ย ให้เขาเป็นคนเลือกได้ ยังได้เลยค่ะ เช่นต้องมีกินข้าวนะคะ ต้องมีอาบน้ำ ต้องมีแต่งตัวสมมุตินะคะ อ่า หนูอยากทำอะไรก่อนลูก เกิดลูกเลือกบอกแต่งตัวก่อน <laughs> แล้วเราก็เล่นมุกไปเขาเลย อุ้ย แต่งตัวเสร็จแล้วอาบน้ำเหรอลูก หรือเอาไง หรืออาบน้ำก่อนแต่งตัวดี
อืม
นะคะ โอเค เขาก็อาจจะบอกงั้นต้องอาบน้ำก่อน อ่า อาบน้ำเสร็จแล้วทำอะไรลูก เขาบอกกินข้าว อ่าได้ แล้วกินข้าวเสร็จแต่งตัว โอเค แผนนะคะ เขามีส่วนร่วมในการวางด้วยกันนะคะ ถ้าบวกเล่นขึ้นมาอีกอย่าง
อืมอืม
<laughs> เขาบอกอยากเล่นด้วย มีสี่อย่างที่เขาเคยทำเป็นประจำ
อืม
นะคะ โอเค พอสี่อย่างเรียบร้อย แล้วเขาเรียงลำดับเรียบร้อย โอเค ถ้างั้นเราจะมีเวลาเล่นเท่านั้น เท่านี้ เท่านู้นนะคะ เล่นเท่านี้ อาบน้ำเท่านี้ กินข้าวเท่านี้ แต่งตัวเท่านี้ นะคะ แล้วเดี๋ยวแม่จะเป็นผู้ช่วยหนูนะ จะคอยเตือนบอกเวลาก่อนหมด นะคะ เช่นให้เล่น สิบ นาที นะคะ พอเหลืออีก เอ่อ อีกสามนาที เหลืออีกสามนาทีนะลูก จะหมดเวลาเดี๋ยวเราต้องไปทำตามที่หนูวางแผนไว้ เราจะไปอาบน้ำกันอย่างนี้เป็นต้นนะคะ พอหมดเวลาปั๊บ อ้าว หมดเวลาแล้วเสียดายจังเลย กำลังเล่นสนุกไป แต่เราต้องอาบน้ำแหละ เพราะว่ามันเป็นแผนที่เขาออกจากปากเขาเองว่า พอ เอ่อ เล่นเสร็จแล้วก็คือจะไปอาบน้ำหรือกินข้าวอะไรก็แล้วแต่ งั้นตรงนี้เด็กจะค่อยๆยอมรับได้ แรกๆก็อาจจะมี ยังเหมือนกับจะยืดเยื้อกับการช่วงจังหวะการเล่นสักนิดหน่อย
ใช่ใช่ใช่ ใช่ครับ
นะ โอ้ ก็เราก็ลองรับอีก เขายังอยากเล่น แม่รู้หนูยังอยากอยากเล่น โอเค เดี๋ยวเย็นนะ กลับมาวันเนี้ย อ่า เล่นเป็นอันดับแรกก่อนเลย
อืม
<laughs> อย่างนี้ก็ได้
อืม
คือให้ ให้มีลักษณะของการฟังกันนะคะ แต่ว่าถ้าเราเป็นคนกำหนดเขาเนี่ยเขาจะมีอาการต่อต้านด้วยด้วยด้วยที่ท่าท่าทีต่างๆ เช่นอาจจะลีลาที่คุณแม่บอกว่าเขายิ่งทำช้า หรือต่อไปเขาอาจจะงองแงเลยก็ได้ค่ะ งั้นให้เขาเข้ามามีส่วนร่วมด้วยค่ะ
แผนนี้แอบคิดครับครูก้า ถ้าคุยกันตอนเช้าเนี่ยมันจะยืดยาวครับครูก้า
ต้องคุยกลางคืน
เราตกลงกันตั้งแต่คืนเลยได้ไหมฮะ
<laughs> ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ให้เขาเห็นภาพตั้งแต่กลางคืนค่ะ
ฮะ
พอเช้าขึ้นมาเนี่ยก็คุณแม่เป็นคนตั้งนาฬิกาปลุกแล้วบอกว่าพอในนาฬิกาปลุกดังนะ หนูเป็นคนกดปิดเลยนะลูก
อืม
นะคะ อันนี้เขาก็จะรู้สึกว่า อืม แม่เห็นว่าเขาโตแล้วงั้นเขาก็จะทำตัวเขาอืมเขาเป็นผู้ใหญ่แล้วจริงๆค่ะ
มันยังมีวิธีการที่ครูก้าพูดถึงเมื่อกี้นี้ที่ที่อาจจะยังไม่ตรงกับคุณแม่อันนี้ผมแอบถามนะฮะว่าอ่าคุณแม่เนี่ยตั้งเวลาสมมติบอกว่าเล่นห้านาที
ค่ะ อือฮึ
คุณแม่ตึ้งห้านาทีขึ้นมาแล้วบอกให้ลูกไปกับเมื่อกี้ครูก้าบอกว่าถ้าห้านาทีพอสามนาทีเตือนก่อน
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วห้านาทีค่อยถึงเวลา
ค่ะ
แบบนี้มันมีความแตกต่างความเหมือนและส่งผลต่อลูกไงฮะ
ค่ะมันมันมันเหมือนเราเนาะ เอ่อเด็กเขาไม่รู้ว่าห้านาทีคือแค่ไหน แต่พอบอกว่าอีกสามนาทีจะหมดเวลานะลูกเออเริ่มทำใจ
อืม
<laughs> อ้าวหมดจะหมดเวลาจริงๆแล้วนะลูกเหลืออีกหนึ่งนาทีอ้าวหมดเวลาแล้วว้าเสียดายจังเลยน่าจะอยากเล่นอยู่อะไรเงี้ยอันนี้เขาก็จะรู้สึกว่าหนึ่งเขาเอาเตรียมใจไว้อันที่สองคุณแม่ก็รู้สึกเหมือนเขาเลยงั้นโอเคเขาก็เรารับฟังเขาเขาก็จะรับฟังเราค่ะ
นะฮะคุณแม่เคลียร์ไหมฮะ
อืม เคลียร์ค่ะ
ดีเลยนะฮะคุณแม่อู๋ครับนะฮะอ้าวเหลือเวลาอีกหกนาทีครึ่งครับคุณแม่ครับคำถามต่อไปปรึกษาครูก้าครับ
ค่ะก็คือตอนเนี้ยค่ะเพราะน้องอ่ะจะเป็นคนที่ทุกครั้งที่กลับจากโรงเรียนแม่จะถามว่าวันเนี้ยทำกิจกรรมอะไรหรือว่าวันเนี้ยเป็นยังไงบ้างเพื่อนเล่นกับเพื่อนเล่นยังไงอะไรเงี้ยค่ะก็จะมีอยู่วันหนึ่งที่น้องมาเล่าให้ฟังว่าวันเนี้ยน้องโดนเพื่อนแกล้งน้องโดนเพื่อนตีตีที่แขน
อือฮึ อือ
แล้วก็แม่ก็ถามว่าแล้วน้องทำอะไรเพื่อนก่อนหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะ
อือฮึ
เขาก็จะบอกว่าไม่ได้ทำ
อือฮึ
แล้วก็เวลาที่ไปเล่นกับลูกพี่ลูกน้องอ่ะเขาก็จะถูกโดนแกล้งบ่อยๆเราควรจะแนะนำลูกยังไงแบบให้เขาสามารถเอาตัวรอดได้โดยไม่ใช้กำลังอะค่ะ
ค่ะนะคะก็เพื่ออนาคตยาวๆนะคะก็เราเราสอนให้ลูกในที่สุดลูกดูแลตัวเองได้นะคะงั้นขั้นที่หนึ่งยังมาตามเดิม ถามความรู้สึก <laughs> หนูหนูแล้วตอนที่โดนเพื่อนตีหนูรู้สึกยังไงลูกหนูชอบหรือไม่ชอบเฮ้แล้วหนูหนูเองหนูเคยตีเพื่อนไหมเขาบอกไม่โอ้เยี่ยมมากเลยลูกนะคะหนูไม่ไม่ตีใครแม่ชอบมากเลยนะคะเพราะว่าเราคงไม่คิดจะสอนให้ลูกโต้ตอบเพื่อนนะคะถ้างั้นก็ตีกันไปตีกันมาไม่เลิก <laughs> นะคะอันที่สองก็คืออ่าแล้วก็เดี๋ยวคราวหน้าเนี่ยถ้าเพื่อนตีอีกเราจะทำไงดีนะ หนูคิดว่าจะทำไงดีนะคะถ้าเขานึกไม่ออกจริงๆถ้าหนูนึกไม่ออกจริงหนูไปบอกคุณครูได้นะลูกนะบอกว่า หรือว่าถ้าหนูสามารถที่จะพูดกับเพื่อนหนูบอกเลยเราไม่ชอบนะ อ่าอย่าตีนะ เราไม่ชอบนะ อย่างนี้ก็ได้นะคะ ก็ให้เครื่องมือเข้าไปเล็กๆน้อยๆ เขาก็จะเริ่มเห็นว่าจะมีวิธีที่จะมีทางออกที่จะดูแลตัวเองนะคะ แล้วเดี๋ยว เดี๋ยว เอ่อ ใน ในที่สุดเนี่ยพอโตขึ้นเนี่ยเขาก็จะมีวิธีที่จะหลีกเลี่ยงการปะทะกันได้ด้วยตัวเขาเอง ก็นั่นหมายความว่าเขาก็รู้จักดูแลป้องกันตัวเองได้ค่ะ
อืมนะ เป็นไงคุณแม่
ค่ะ
อ่าขาดนี่คือ
โอเคค่ะ <chuckles> เดี๋ยวจะลองไปปรับใช้ดู
โอเค อ๋อนะฮะจะต้องถามต้องพูดคุยก่อนนะคุณแม่แล้วก็อูการให้ทางเลือกนี่ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยนะครับเขาอาจจะลองหนึ่งลองครั้งหนึ่งแล้วกลับมาคุยกับคุณแม่แล้วก็หาวิธีการต่างๆต่อไปถ้ายังเป็นวิธีการที่เขาอาจจะยังไม่พอใจ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ถูกต้องไหมครูกา
แต่อย่าไปซักว่าใครทำใครก่อนอะไรนะคะ
อ๋อเหรอฮะ
ค่ะ คือเรา เราจะไม่ขึ้นบัลลังก์ นะคะ
อ่า
แล้วก็ อ่า อย่างเช่นวันต่อไปเราก็ไม่ต้องไปถามเขาว่าวันนี้เพื่อนแกล้งอีกหรือเปล่าลูก ถ้างั้นหัวเด็กจะวนเวียนว่านี่คือบทสนทนาที่มีกับ อ่า แม่ลูกทุกเย็น
อ่า
นะคะ อันที่สองก็คือการซักซ้อมบางทีเผลอๆลูกเราไปทำคนอื่นก่อน ก็จะรู้สึกไม่ดี อ่า พอเราถามว่าใครทำใครก่อน เขาก็จะต้องพูดความไม่จริงออกไป
อืม
นะคะ เพื่อให้รู้สึกดี อ่า คุณแม่ไม่ว่าเขาก็จะต้องบอกว่าเพื่อนทำก่อน ให้เรารู้เลยค่ะ กติกาของบ้านเรา หนึ่ง เราไม่ทำตัวเองบาดเจ็บ สอง เราไม่ทำผู้อื่นบาดเจ็บหรือเสียใจ อันที่สาม เราไม่ทำให้ข้าวของเสียหาย เอ่อ หนูไม่เคยตีเพื่อน หนูตีเคยตีเพื่อนแล้วบอกลูกไม่เคย โอ้เยี่ยมมากเลยลูก หนูไม่เคยทำให้ใครบาดเจ็บ
อืม
อย่างนี้ค่ะ เราให้เขาเห็นภาพชัดว่าอะไรคือสิ่งที่ควรจะเป็นค่ะ
อืมไม่ทำให้ตัวเองบาดเจ็บไม่ทำให้ผู้อื่นบาดเจ็บไม่ทำข้าวของเสียหาย
ค่ะ
ก็กติกาง่ายๆสามข้อนี้เขารู้ไว้
ค่ะ
อ่านะฮะเป็นยังไงครับแม่อูเคลียร์นะครับ
โอเคค่ะ
โอเคแม่อูพร้อมกับคำถามต่อไปอีกสามนาทีครึ่งครับแม่อูครับ
ค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วปรึกษาครูก้าต่อได้ครับ
อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องไม่อ่าความมั่นใจในตัวเองอะค่ะบางครั้งเวลาที่เขาเจอคนแปลกหน้าคือคือเวลาอยู่กับพ่อกับแม่อะเขาเป็นคนที่เป็นเด็กที่กล้าแสดงออกแต่เวลาที่ออกไปข้างนอกเวลาอ่าคุณครูจะเขียนแบบรายงานมาให้อะค่ะทุกๆสัปดาห์เขาก็จะส่งเป็นแบบเหมือนเป็นบันทึกมาให้คุณแม่ดูว่าที่โรงเรียนเป็นยังไงอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีอยู่ครั้งหนึ่งที่คุณครูบอกว่าน้องอะเวลาที่อ่านตามคุณครูอะเขาจะอ่านเสียงเบามาก
ครับ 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 อืม
เหมือนแบบเหมือนไม่มั่นใจในตัวเองอะค่ะแล้วก็แม่ก็ถามเวลาที่ถ้าถ้าแม่ถามซ้ำเขาก็จะพูดเบาลงเหมือนกลัวว่าตัวเองจะพูดผิดอะไรประมาณเนี้ยค่ะเราควรจะบอกหรือแนะนำเขายังไงอะค่ะ
อือฮึ อือฮึ อือฮึอือฮึ ค่ะก็อาจจะจริงๆควรจะแนะนำคุณครู <laughs> นะคะว่าเด็กวัยนี้จริงๆยังอ่านหนังสือไม่ออกนะคะแต่ว่าเราไปพยายามให้เขาอ่านออกเขาก็เลยรู้ตัวว่าเขาอ่านไม่ออกเขาก็ไม่มั่นใจในตัวเองนะคะฉะนั้นเรื่องการอ่านหนังสือออกสำหรับเด็กวัยสามขวบกว่านี้ยังไม่ใช่เรื่องปกติ นะคะ ก็อยากให้คุณครูได้ ประเมินเขาตามธรรมชาติของวัย นะคะมากกว่ารวมทั้งคุณแม่เองความคาดหวังของเราที่มีกับลูกก็อาจจะต้องมองให้เหมาะสมกับวัยด้วยว่าเรื่องอ่านหนังสือยังไม่ออกเป็นเรื่องปกติธรรมดาสำหรับเด็กวัยนี้นะคะส่วนเรื่องการเสริมความมั่นใจนั่นหมายความว่าเด็กต้องได้มีโอกาสทำอะไรด้วยตัวเองมากๆไม่แน่ใจว่าลูกได้ทำอะไรด้วยตัวเองที่บ้านเยอะมากน้อยแค่ไหน นะคะถ้าได้ทำเยอะเท่าไหร่ด้วยมือตัวเองเนี่ยค่ะนั่นหมายความว่าคือโอกาสที่เด็กจะค้นพบว่าตัวเองมีความสามารถที่จะทำอะไรต่ออะไรได้หลายๆอย่าง เขาก็จะมั่นใจในตัวเองอย่างแท้จริงนะคะไม่ว่าจะอยู่ที่บ้านหรือว่าข้างนอกค่ะ
ขออนุญาตถามเพิ่มอีกนิดนะ
ได้เลย
ได้ค่ะ
ทำทำอะไรด้วยตัวเองนี่หมายถึงกิจวัตรประจำวันหรือเล่นเองหรือ
ทุกอย่างเลยค่ะ
อ๋อ
เล่นเองคิดเองตัดสินใจเองเจอปัญหาแก้ด้วยตัวเอง กิจวัตรประจำวันใส่เสื้อใส่รองเท้าด้วยตัวเอง เรายอมให้เด็กได้มีโอกาสทำอะไรด้วยตัวเองนั่นคือโอกาสที่เด็กจะค้นพบความสามารถของตัวเองและนั่นคือพื้นฐานที่สำคัญมากที่จะทำให้เด็กมั่นใจในตัวเองค่ะ
อืม
ทั้งหมดนี้กำลังจะบอกว่าเรายอมให้เขาเป็นเจ้าของชีวิตตัวเองซักซ้อมกับแบบฝึกหัดวัยเล็กๆเนี่ยค่ะ
ครับ
ไม่อันตราย
อืม
นะคะและในที่สุดเนี่ยพอเขาโตขึ้นเขาจะเป็นเจ้าของชีวิตตัวเองที่ดูแลตัวเองได้อย่างดี ค่ะคุ้มค่าค่ะ
อืม อืม เป็นยังไงครับแม่หมูคำตอบนี้เคลียร์เลยนะฮะยังมีอะไรที่กังวลใจอีกไหมฮะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ ไม่มีแล้วค่ะ
โอเคนะฮะ ในเรื่องของภารกิจตอนเช้า ผมว่าหลายบ้านเป็น ปลุกยากบ้างละ ไม่ยอมตื่นบ้างละนะฮะ จะต้องทำนู่น แล้วบางทีแม่ก็คุมอารมณ์ยาก เพราะตอนเช้าคุณแม่ก็ก็มี rush hour ของตัวเอง มี
ใช่
มีแผนของตัวเอง แบบนี้ฮะครูก้าครับ แนะนำเพิ่มเติมอีกนิดนึงฮะสำหรับคุณแม่ในการจัดการอารมณ์ตัวเองและจัดการอารมณ์ลูกครับ
ค่ะนะคะก็ต้องเตรียมใจทั้งเราทั้งลูกนะคะไปพร้อมๆกันนะคะแล้วก็ตั้งเป้าว่าเช้าของบ้านเราจะเป็นเช้าที่สดใส
อืม
นะคะเพราะว่ามันเป็นการเริ่มวันใหม่นะคะที่ทั้งเราเองก็จะทำงานด้วยอารมณ์ที่เบิกบานลูกเองจะไปโรงเรียนด้วยจิตใจที่แจ่มใสงั้นสำคัญมากค่ะ
อืม
นะคะมีผลตลอดไปทั้งวันเลยทีเดียวค่ะ
<laughs> นะเพราะฉะนั้นเป้าต้องชัดนะแม่อู๋ฮะเช้านี้ต้องเป็นเช้าที่สดใส
ค่ะ
เจออะไรระหว่างทางก็ใจเย็นๆ
ค่ะแล้วถ้าเราถ้าเราทำได้ลูกก็ทำได้ค่ะ
<laughs> โอเคครับแม่อู๋ขอบคุณนะครับวันนี
ขอบคุ้ณค่ะ
ขอบคุณครูก้าด้วยครับ ขอบคุณมากๆคร
ค่ะยินัดีค่ะ
บ
ก็คำแนะนำที่จะนำไปปรับใช้นะคะก็อย่างเช่นการอ่า จัดการเวลาในตอนเช้าอะค่ะที่คุณครูบอกว่าควรจะให้ควรจะคุยกันตั้งแต่ตอนเย็นแล้วก็วางแผนภาพรวมว่าน้องจะต้องทำกิจกรรมหนึ่งสองสามสี่แล้วให้เขาเป็นคนเลือกเองเงี้ยค่ะเพราะว่า พออ่ะพอให้เขาเลือกเองอ่ะเขาตัดสินใจเองให้เขาได้เป็นเจ้าของชีวิตของตัวเองเงี้ยค่ะชอบคำนี้มากๆเลยค่ะ
สำหรับคุณพ่อคุณแม่ที่มีลูกวัยเล็กๆนะคะบางครั้งการแสดงพฤติกรรมที่เราอาจจะรู้สึกว่าไม่ค่อยเหมาะสมนะคะหรืออารมณ์ที่การแสดงออกที่ไม่ค่อยเหมาะสมนั้นเราต้องคิดไว้ก่อนว่า ลูกของเราภาษาพัฒนาการทางภาษาอาจจะยังไม่ดีพอที่จะสื่อสาร เขากำลังสื่อสารด้วยอากัปกิริยาท่าทาง เขากำลังต้องการความช่วยเหลืออะไรบางอย่าง ขอให้เราชวนถอดรหัสนะคะว่าสิ่งนั้นลูกกำลังอยากจะขอความช่วยเหลือเราเรื่องอะไรค่ะ